พอดีป่ะ เฮ้ย พี่เป๊ะเลยกับหอกเขาพี่ต้องตัดตรงไหนวะบาลูมันยาวไป มันถึงนี้ก่อนมันต้องตัดออกก่อนเดี๋ยวมันชน ตัด
อาซู
เราโซ่ดูดิพอดูพ่อดูพ่อ ฮะ เออ น้องใช้สมาธินิ่งมาก สวัสดีครับ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะครับผมเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผมแฝดใหญ่ทุกคนนะผมก็มากับน้องกิตน้องชายผมคนเดิมเลยทุกคนนะวันนี้เราสองคน จะเข้ามาเยี่ยมหาคนป่ากิตเป็นไงบ้างตั้งแต่มาครั้งก่อน ชอบไหม
ชอบติดใจอะเนี่ย
น้องชายผมก็ชอบแบบติดใจนะความแบบความเป็นคนป่าความเป็นธรรมชาติของเขาทุกคนนะผมก็เลยพาน้องกลับมาอีกครั้งหนึ่งทุกคนนะจะกลับมาดูว่า ผู้คนป่าทำอะไรกันอยู่หรือว่าครอบครัวของบาลูอะทำอะไรกันอยู่มาที่นี่กันหรือยังซึ่ง คำว่าครอบครัวก็คือเขามีกันแค่สองคนทุกคนนะเราผมกับน้องผมหรือว่าเป็นเล็กหรือว่าต้นไม้ก็ถือว่าเป็นครอบครัวส่วนหนึ่งของเขาแล้วเราคิดว่าเราก็สามารถ เป็นไงใช้ชีวิตร่วมกับเขาได้โดยที่ไม่มีข้อขัดแย้งกันกินนะไม่มีแบบปัญหาอะไรเลยทุกคนเราแบบสามารถเหมือนเราเคมีเข้ากันได้ทุกคนนะเราคนป่าเราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเราทุกคนโอเคใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทีทุกคนแล้วก็ฝากติดตามเพจ
ใช่
Facebook YouTube พี่แฝด V2 ให้ทีทุกคนนี่แล้วก็วันนี้ เราเอาของที่ PFC ส่งมานะเป็น อุปกรณ์หรือว่าเป็นเครื่องมือในการหาอาหารล่าสัตว์ได้ เนี่ยทุกคนเราเดี๋ยวจะหาวิธีต่อไม้ให้กับบาลูหรือว่าให้บาลูอะหาไม้มาต่อแล้วก็จะให้พาเราไปล่าสัตว์ดูแทงปลาเมื่อกี้นี้มาแทงปลานะ
แข่งปลา
ส่วนตัวนี้ไว้
พรวนดิน
เป็นพวกพรวนดินต่างๆทำสวนเกษตรของเขาทุกคนนะซึ่งคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีๆมากๆเลยสิ่งที่ดีมากจริงๆที่พี่ FC ส่งมาต้องขอบคุณมากจริงๆนะที่ส่งของดีๆอย่างนี้มาให้เราให้คนป่า เราจะใช้ให้มีประโยชน์ที่สุดทุกคนนะเดี๋ยวไปให้คนป่ากันโอเค ไปพี่ไม่เสียเวลาเดินทางไปหาครอบครัวบาลูหรือว่าครอบครัวคนป่าที่กระต๊อบของเราดีกว่าทุกคนไป
ไป ลุย
โอเคคิดตอนนี้เรามาถึง บริเวณทางเข้าหน้าบ้านของบาลูกับบาซูละ
โอเค
พร้อมยัง
พร้อม
น้องชายผมดูเลย เหนื่อยไหม
อืม
ในมือถือของที่จะมาให้คนป่าทุกคนแล้วก็เดินมาก็ไกลพอสมควรนะชินเริ่มชินยังไม่ชินใช่ไหม
ยัง
เดี๋ยวมาบ่อยก็ชินโอเคปะ
ใช่
เดี๋ยวไงฝากพี่ FC เอ็นดูน้องชายผมทีนะทุกคนน้องกิตนะทุกคนนะชื่อกิตจักกิตนะผม ไป ทุกคน คิดเจอว่าคนป่า
อืม
คนเจอไหม นี่เราอยู่ระยะไกลเขาไม่เจอเราเขาไม่เจอเรา แอบมองแอบมองแอบมองก่อนแอบมอง
จะทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ก็คือ เรามีของบางส่วนเอามาให้เขาไปแล้วทุกคนนะของบางส่วนที่พี่ FC ส่งมาเอามาให้เขาแล้วแล้วก็แต่เราไม่ถ่ายคลิปแค่นั้นพอรีบมารีบกลับ แล้วก็ของสั่งชิ้นนี้ที่เป็นของที่เป็นอุปกรณ์หากินเนี่ย อาวุธไม่ใช่อาวุธที่มันเป็นอุปกรณ์รับล่าสัตว์นะทุกคน เพิ่งจะมารอบนี้เพื่อจะมาทำคลิปอีกทีเพื่อจะให้คนป่าใช้วิธีหาไม้มาแล้วก็หาผาล่าสัตว์ใช่ไหมกิจ
ใช่
คือเรามีของมาส่วนก่อนแล้วใช่ไหม
อือฮึ
แล้วก็อันนี้ของล็อตที่สองคือของสองชิ้นนี้ทุกคนไป เฮ้ยเขารดน้ำต้นไม้อยู่ กิจเขารดน้ำต้นไม้อยู่
อือฮึ รดน้ำเลยบอก
รดน้ำต้นไม้อยู่ใช่ เบาๆเบาๆไม่รู้เขาเจอเราหรือยังนะ ฮัลโหล สวัสดีคนป่า กินข้าวก็ยังมาลูลาซูวันนี้เจอสองคนทุกคน กินข้าวยัง สบายดีไหม ลาซูนี่ไม่เจอกันนานเลยขอกอดหน่อยดิลาซู นี่ลาซู ลาซู เอ๊ะนี่น้องของนี่เขาไปหากิน น้องของผมน้องผมนี่คนนี้ลาซูลาซูยังไม่เคยเจอ เฮ้ยลาซูเคยเจอที่ตอนที่เราทำพิธีกรรมใช่ป่ะ
เจอแล้ว
ใช่เคยเจอแล้วตอนนี้มาแล้วเขาเขียนลายให้เราอะ กิด ทักทายภาษาไอของคนป่าที่ยังไง ทำไงลืมยัง
ยังไงวะ
ทักทายคนป่าทำไง
เออครับ
ไม่ใช่อันนี้ของคนเมืองคนเมืองหวัดดีคนป่าทำไงกิด
ลืมว่ะ
นี่ ทำไง
ลาซู
บาลู
ลาลู
ก้มลงสูงต่ำนิดนึงนี่คือทักทาย นี่เขาทักทายแบบเราคือสวัสดีทุกคนแต่ว่าผมอยากให้น้องผมใช้ภาษาคนป่า บาลูกินข้าวกันยัง อ๋อรดน้ำต้นไม้เหรอเสร็จยังก็ยังไม่เสร็จนี่ยังเหลือบางจุดยังไม่รดเลย
ลาซู
ฮะอ๋อเพิ่งมาถึงเหรอ
มาถึง
อ๋อเพิ่งมาถึงโอเคบาลูให้รดน้ำต้นไม้หน่อยเพราะตรงนี้ยังไม่รดน้ำถั่วเลยนะถั่วงอกสวยมากเลย ลาซูรดน้ำต้นไม้ยังไม่เสร็จเลยเนี่ยรดต่อเลย ลาซูเมื่อก่อนก็เผยจ้าเนี่ย โอ้โหทุกคนถั่วขึ้นสวยมากกินถั่วมากินถั่ว
กำลังเลื้อยเลย
ใช่ เนี่ยกำลังสวยเลยพี่
เราต้องออกเหมือนกันเลื้อยนะ
ไม่ฝนตกเหรอ
ไม่นะ
ไม่ฝนตกแบบมีเนี่ยไปปล่อยใส่หน้ากูเนี่ย ไม่ใช่น้ำลายมึงใช่ป่ะ
ไม่ใช่
แล้วก็ทุกคน จะบอกว่าเมื่อวาน ผมมา ปลูก ผักบุ้งกับบาลู บาลูเป็นไงบ้าง กินเนี่ยมาปลูกผักบุ้งกัน ขึ้นยังเราขึ้นเหรอรดน้ำรดน้ำไหมนะ ทำไม ลาซู ถึงตักมาอย่างเงี้ย ทำไมไม่ตักมาสองใบเลย เธอต้องตักใส่ตรงนี้มาเพื่ออะไร อ๋อเรายังอันนี้นะยังคิดไม่ได้ใช่ไหม ยังเด็กอยู่ โอเคทุกคนดูนี่ ยังไม่กินเลย หิวข้าวจังมารูมีอะไรกินบ้าง มีข้าวเปล่าอ๋อต้องหุงข้าวเหรอมีแค่ข้าวเหรอไม่มีอย่างอื่นเหรอ อ๋ออยู่ถ้ำสบายใจแล้วนี่บารูกำลังไอ้ลาซูกำลัง รดน้ำต้นไม้นะทุกคนเฮ้ยบารูฝนตกนี่ปล่อยๆปล่อยๆ ดีใจเหรอ
ดีใจ
อ๋อจะให้ต้นไม้ขึ้นไวๆข้าวโพดจะได้กินแน่ๆพี่ดี
แล้วเขาพูดอะไรเขาพูดหวานเหรอ
ข้าวโพดหวานใช่ป่ะบารูหวานหวานนะหวานหวานนะ กระบูกระบู ลาซูบอกว่ากระบูกระบู นี่ฟักทองก็สวยไปกิดดี สวยนะ
อือหือ
รอมันเลื้อยไงเนี่ยรอมันเลื้อย ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์มากพี่บอกเลย ฮะ
อือ
เลื้อยเอาเลื้อยให้หมดเลยผักบุ้งขึ้นอีกก็สวยอีก สวยนะ
นี่เราไปช่วยเขาตักน้ำก่อน
เกี่ยวช่วยบาลูป่ะอะไรใช่ป่ะอ๋อไม่ใช่ ยังไม่งอกพี่เพิ่งปลูกเมื่อวานนะใจเย็นต้องใจเย็นดิพี่ เพิ่งปลูกเมื่อวานก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่พี่ FC ส่งมาให้เรานะเรามาให้คนป่าปลูก เดี๋ยวผมจะมีอะไรจะให้บาลูกับลาซูด้วยแต่ว่าต้องช่วยกันทำนะ ทำแบบว่าใช้งาน เดี๋ยวบาลูจะมีอุปกรณ์ล่าสัตว์ใหม่ละ โอเคป่ะ ให้ดูเดี๋ยวดูใจเย็นๆใจเย็น ทุกคนฝนตกปล่อยๆแต่ว่าอากาศดีนะมีลมพัดเย็นๆ ฮะ อ๋อบาลูเจอซะแล้วน้องผมวางบนโต๊ะ บาลูเป็นไงบ้างโต๊ะถูกใจเปล่า ชอบนะ รัก อันนี้มันเอียงอะบาลูต้องตักของใหม่หน่อย ต้องได้ปะมันเอียงอะ นั่งใช่ป่ะ โอเคพี่นี่งั้นมาอธิบายบาลูฟังดีกว่า ลาซูอาจจะไม่เข้าใจเพราะดูยังเด็กอยู่ นี่อันนี้คือบาลู ไม่ใช่เป็นเหล็กแข็งอันนี้ใส่ไม้แบบนี้นี่ ไม้นี้ใส่ไม้แล้วก็
ช่วยเขาตักน้ำมาด้วย
กิน น้องชายผมก็ช่วยบาลูลาซูรดน้ำนะก็ช่วยไว้
เริ่มรดน้ำด้วย
ดีมากลาซู รู้จักคิด อย่างเงี้ยพอดีป่ะ เฮ้ย พี่เป๊ะเลยกับหอกเขาพี่ต้องตัดตรงไหนวะบาลูมันยาวไป มันถึงนี้ก่อนมันต้องตัดออกก่อนเดี๋ยวมันชน ตัดหัวเป็นแบบนี้ออกไปนิดนึง แล้วฝั่งนู้นป่ะเอาฝั่งนู้น ใหญ่ไปป่ะเราเนี่ย หรอ เราแต่เอาตัดตรงหน่อยมีดนี่ป่ะ เนี่ยมีด เกตเอามีดเนี่ยเปล่ามาให้หน่อยดิสักอย่าง อันนี้สองพี่น้อง คือถือว่าเป็นพี่น้องกันนะทุกคน รดน้ำร่วมกันนี่เดียวรดน้ำผัก อย่างนั้นแหละใช่ปลาก็ได้หรือว่านี่มารู้ กระต่ายนี่วิ่งก็กระต่ายไก่ก็ได้ไก่ถ้าทันนะ ได้หมดเลยโยนได้หมดเลย
เอาอะไรนะเอามีดเหรอ
ให้ บาลูนะ ส่วนนี้ก็จะเป็นนิธิพลดินทุกคน นี่นะนี่บาลูอันนี้ต่อไม้เหมือนกันต่อไม้ทางนี้อย่างนี้ นี่ไว้ใช้อย่างนี้จ้ะวะ นี่ทำแปลงผักอย่างนี้จ้ะวะ หรือว่าขุดหลุมก็ได้นี่ขุดหลุมนี่ขุดหลุมนี่อย่างเงี้ยจ้ะวะขุดหลุมฝั่งเต่าเงี้ยจ้ะวะ นั่นแหละเดี๋ยวต่อไม้เอานะ
เฮ้ยเราได้ลูกปลามาด้วยเหรอวันเนี้ย
เฮ้ยเอาไปปล่อยไปปล่อยลูกปลาไปปล่อยกิด ลูกปลาไปปล่อยอย่าไปทรมานอย่าไปทำไมติดไม่วางกระเป๋าไว้ก่อนกิด กระเป๋าวางไว้ดิจะหิ้วไว้ทำไม แล้วได้บ้าลู บาลูกำลังทำอยู่นะ เครื่องมือทำมาหากิน ต้องให้ฟิตกว่านี้หน่อยอ่ะ ต้องให้แน่นกว่านี้หน่อยมันรวมไป ได้ปะตอกตอกเหรอ ได้ไหม รวมอยู่หรอบาลู เอาเนี่ยว่ายางรัดพันไปหรอบาลู เอายางรัดพันก้อนหนึ่งชั้นมาแน่นๆได้ปะ ได้ปะ หิน นี่ หินก้อนใหญ่ๆเนี่ยง่ายกว่าตอกป๊อกป๊อกป๊อกเลยเนี่ย มีคนบาลูลาซูกับน้องชายผมน้องกิจก็กำลัง รุนต้นไม้อยู่ทุกคนนะ
อยากทำบ้าง
ครับบ้างนี่เก่งมากลาซูเก่งมากเลย เก่งมาก เดินรถผักบุ้งผักบุ้งยังไม่ทั่วผักบุ้งนะ ได้ไหมบาลูนั่นยัง ได้ลองโยนนี่ลองโยนนี่ ลองโยน ก่อไฟได้ดีมาก บาลู ลองโยนไปโยนน้ำให้ดูหน่อยโยนน้ำอยากเห็นโยนปลา ไปดู คนพาบาลูจะพาโยนหอกในน้ำนะว่าจะโดนปลาบ้างหรือเปล่า ไหนกินเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยสบายใจ
ชอบไหม ชอบไหม สบายใจคนน้องชอบนะชอบความธรรมชาติเหมือนผมเลย
สู้ สู้
เราสู้ทำไร
สู้ สู้ สู้
เราสู้ดูดิพอดูพ่อดูพ่อ ฮะ ไหนมาดูโชว์ให้พี่ FC ดูหน่อย มีปลาทางลองไปไม่โดนไม่เป็นไรแค่ลองทดสอบดูเฉย นี่ดู มาดูลาซูดูพ่อลาซูระวังลื่นนะ ดูทุกคนดูทุกคนดู เล็งแล้วเล็งแล้วเล็งเป้าหมายแล้วแต่ตรงนี้ปลามันตัวเล็กทุกคนปลาตัวไม่ใหญ่นะก็เลยเอาค่อนข้างจะแทงยาก เบาๆเบา น้องใช้สมาธินิ่งมาก เฮ้ย ได้ไหมบาลู ว่าไงลาซู เสือเหรอ เก่งมากเก่งมากเออเก่งมากแป๊บมึงดูลาซูได้ไหมลาซูบาลู บาลูมาดูพ่อโยนปลาพ่อเทงปลามาดูมา กินมาดูกินคนป่าใช้วิชาอยู่ ใช้ความสามารถตัวเองอยู่ ปลามันตัวเล็กพี่ไม่เหมือนแถวบ้านเขาหรือเปล่าแถวบ้านเขาปลาตัวใหญ่กว่านี้เปล่า ไปดูพ่อใกล้ๆไป
เบาๆ
พ่อบอกพ่อบาลู
เบาๆ
น้องจะนั่งดูนะนั่งดูมันจะได้ปลากินกันหรือเปล่านะใช่ไหมหิวปะ
ปลาย่าง
ปลาย่าง <laughs> หิวนะ หลบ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  เฮ้ย โดนอะไรอะโดนหินเหรอบาลู น้ำมันขุ่นที่พี่มองไม่เห็นนะก็จะโดนหินหรือเปล่า น้ำมันขุ่นโอ้ โอ้บาลู งอเลยเหรอบาลู โดนหินนะบาลูบาลูอยู่โดนหินอะเรียบร้อยเลยดิ วันแรกก็เอาซะแล้ว แล้วพี่มันก็ยังแหลมอยู่นะมันมีไหลหัวนะพี่ตอนนี้หัวแหลมไหลหัวเดี๋ยวตั้งแต่ที่มันตรงๆหน่อย เอาเสื้อยศเหรอ
ลูกพอเรียก
สู้พอเรียก อ๋องอเอองอจริงพี่ อ๋อสู้โยน อ่ะ ได้ป่ะ ได้ไหมล่ะสู้ โดนไหมโดนไหม โดนไหม ได้ไหมไปดูได้ไหมได้ไหม โดนไหมไปดูได้ไหมได้ไหมสู้ได้ไหม อ๋อไม่ได้โดนหินเหมือนกันไม่ต่างกับพ่อเลย ไม่ไปไม่แค่ทดสอบไปเฉย อันนี้อ๋อพี่
เขามีวิธีของเขาไปรับ
อ๋อชะอ้าว พี่ หนึ่งสองเอ้าไปแล้วสี่อันวันเดียวสี่อันละไอพี่ไม่เป็นไร
หมด
ไม่แหลกไม่เป็นไรถือว่ายังโยนปลาได้อยู่
กาสักกาสักมี
อ๋อหมีเวลาหมีมีได้เอาได้อยู่พี่เดี๋ยวเราสู้หาวิธีให้มันแหลมเหมือนเดิมนะเอาคดหมดเลย มันเหล็กอะไรวะเนี่ย เหล็กหล่อเหรอ หรือเหล็กขี้เล ทำไงอ๋อกระหินเหรอ
โอ้
ว่าอะไรทางนี้ อ๋อรับอย่างนี้กระหิน
อืม เอากับหิน
อืม
อืม
เดี๋ยวกลับมาคมอ๋อดูเดี๋ยวเราสู้จัดการให้พ่อเอง
วิธีของเขายัง
วิธีเขา เอ้ยลาซูเข้ามือน่ะ เก่งเหรอ เออนี่คือความเก่งของเขานะ ฮะ ไปไหนอ๋อทำที่ไม้เหรอโอเคพี่แกบอกว่าให้ผมพาไป ดูให้ทำไอ้ตัว เสียมไอ้ที่พั่ว จะบอกพี่ว่าผมได้เอาของส่วนหนึ่งที่พี่ FC ส่งมาให้ก่อนหนึ่งรอบแล้วทุกคนนะก็เป็นพวกของใช้ที่ดักปลามาวันก่อนเอามาให้แล้วพี่เพราะของมาลืนมั้งผมก็เอามาให้เขาเลยแต่ผมรีบไปรีบกลับไม่ได้ถ่ายคลิปนะพี่ก็เลยไม่ได้ถ่ายช่วงนั้นให้แต่ว่าก็เลยมาถ่ายช่วงนี้ที่เอาของ เนี่ยอุปกรณ์หาปลาแล้วก็อุปกรณ์พรวนดินมาให้เขาแล้วก็ถ่ายพี่ดูเพราะผมอยากได้ความคิดจากเขาว่าทำไงเขามีวิธีแบบไหนที่จะทำให้นี่ใช้งานได้ แต่เขาก็คิดได้จริงๆนะเขาก็รู้ว่าต้องทำแบบไหนพี่ถือว่าคุ้มค่ากับการที่เขาต้อง เสียแรงไปมากเลยทุกคนนะคุ้มค่าไปกับแรงที่เขาเดินมามากทุกคน อ๋อเติมไฟเอาบาลู ถือว่าผมดีใจมากนะที่พาน้องชายไปทุกคนที่กิจเป็นไงบ้าง งงไหมเป็นแก้วนะกิจ
ดีเลย ใช่
เนี่ยแก้วที่มาทำให้คนป่า ไง ใส่น้ำกินได้เลยเนี่ยสบายเลย
อืม
ตั้งน้ำมากินดิ
สะอาดด้วย
<laughs> คิมิโนโตะ ได้ไหมล่ะซู อันนี้มาดู
ว่า
ไม้ ต้องบ้านไม้ไผ่เอาไม้อะไร
ไม่
นี่ไงไม้อย่างงี้ก็ได้เนี่ยนี่เหลาให้มันเล็กลงก็ได้เนี่ยบาลู เนี่ยใช้งานไม้เป็นคุ้มค่าเนี่ยเหลาให้เล็กลงอ่ะเนี่ยได้ละ
ได้
เหลาได้บาลู เพราะว่าไม้มันไม่ใหญ่มากเท่าไหร่เหลาหน่อยปอกเปลือกก็ได้แล้ว
ไม่ แก่
แก่แห้งแห้งอ๋อมันจะแข็ง มันจะผ่ายาก งั้นเราได้เขาแล้วกัน แต่ผมขอตามไปดูนะว่าเขาจะทำไง รู้เปล่าที่ไหนอะ บนเขาเหรอ โอเคพี่ผมขอพามาดูนี่ไง นี่บ้านเนี่ยที่มันตัดมาใช้งานแล้วอะเนี่ยมาดู เนี่ย แห้งอีกอ๋อ โอเคพี่ผมขอช่วยมาดูก่อนนะก็ยังไงถ้าได้ไม้มาจะถ่ายดูอีกครั้งหนึ่งนะพี่นะ นี่ทุกคนได้ไม้มาแล้วทุกคน ก็มาดูตั้งใจหามากพี่จะทำสำหรับเป็น ตัวพั่ว ไว้จริงๆใช้งานได้หลายแบบทุกคนจะขุดดินขุดหลุมหรือว่าจะไว้ทำแปลงเกษตรหรือว่า นะ บาลูลาซูลาซู ใช้ในการแบบว่า ไปตักนู่นตักนี่ก็ได้ทุกคนนะ
อืม
หลายอย่าง ลาซูลองมันไม่คมนะ แทงกับพื้นไม่บ่อยอ่ะ บาลูลาซูยังดื้ออยู่ไหมเนี่ย ดื้ออยู่เหรอ คนบาลูบอก
ไป
อ๋อตีให้มาไม่งั้นจะไม่มาใช่ไหม ขับใบมิเซอร์แจ็คว่ะ จะบอกว่า เขามีความคิดที่ไม่ธรรมดาเหมือนกันคนนะเขารู้ว่าคนใช้งานอะไรคนใช้แบบไหนยังไงเขารู้นะเครื่องมือต่าง
อืมได้แล้วยัง
ไหนใช่เหรอมารู้ไหน ป๊าดไหวใช่เนาะ ตอกกับหินหน่อยได้ป่ะให้มันแน่นๆหน่อย
วางมีดอย่างนี้ล่ะ
เขารีบ ได้ไหมมาดู เอาไม้ตอกอย่างนี้ได้ป่ะ เนี่ยไม้ตอกเนี่ยมาดู ข้างหน้า
นี่
ไหน นั่นยังไหนลองขุดดิทดสอบดิ
อ่า
นี่ถอนหญ้าก็ได้ใช่พี่นี่เห็นไหม
อ่า
ใช้ดีมากคมมากพี่บอกเลย แจ๋วแจ๋วโอ้ขอบคุณครับโอ้โห
อืม
บาลูมีคนส่งมาให้พี่ FC ส่งมาให้บอกว่าอยากให้บาลูใช้
อ่า
ชอบเปล่า ดีกว่าใช้มือถอนใช่ป่ะ
กว่า
โอ้โหไหนผมถอดแผ่นกล้องสวยๆพี่ FC ดูอ่ะบาลูถอนหญ้าหน่อย นี่พี่ดูดิ ชิวมาก ฮะถอนอ่ะคมไหมคมไหมคมไหม
อ่าโอ้
นี่เห็นไหมข้าวโพดจะไม่มีพวก
โอ้
วัชพืช
โอ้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 
นี่คมมากพี่บอกเลย ชอบไหมชอบไหม นี่ แฮวหมูนะ
โอ้
ออกสบายคมมากถอนหญ้าก็ได้คั่วดินก็ได้ โอเคพี่ก็คลิปนี้ถือว่าเราทำภารกิจสำเร็จแล้วได้เอาของมาให้เขาแล้วก็ได้ใช้งานของที่เขาใช้บาลูลาซูทำไร บาลูลาซูทำไรอ่ะ ลาซูทำไร ลาซูก็มีพฤติกรรมแบบว่า เริ่มโตเริ่มดื้อนิดนึงนะทุกคนนะ
เอ๊ะ
หลวงพ่อบนไปทีทุกคนนะกลัวมีแต่บาดมือนะพี่ หลวงพ่อบนหลวงพ่อบน โอเคมารู้โอเคเดี๋ยวผมขอกลับก่อนนะเอาของมาให้แล้วแล้วก็ของที่ผมให้รอบแรกอะที่เอามาให้อะไอพวกตะคงตะคัดสวิงอะรู้จักใช่ป่ะสวิงอะไว้ดีนะ เก็บไว้ใช้นะ ไว้ดักปลาได้ แล้วก็พวกของกิน ต่างๆอะ เก็บไว้ดีนะ ผมขอกลับก่อนกินไป
ไปยาย
บ๊ายบายบาลูลาซูบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันนะลาซู บ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่ทุกคนนะขอปิดคลิปให้นี้ก่อนทุกคนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับผม
เจอกันใหม่